กัน Life in Denmark สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพี่กันจะมาเล่าประสบการณ์นะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะ เคยพาเพื่อนไปทำเสน่ห์นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน ก็ตั้งแต่สมัยแบบว่า อายุ 20 นะ ตอนนี้ 54 แล้ว เนาะผ่านมาหลายปีแล้ว 30 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเขาชื่อ A แล้วกันนะคะ แล้วก็แฟนเขาเนี่ยให้ชื่อว่า บักปอบนะคะ ก็ไม่ค่อยชอบมันนะ ให้มันชื่อบักปอบเนาะ ก็มาเจอเพื่อนคนนี้ตอนที่ทำงานนะคะทำงานสาวโรงงานนะคะ ก็เจอกันแล้วเพื่อนอ่ะตอนแรกเขาอยู่กับแฟนเขานะ A กับบักปอบเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็อยากจะแบบหาเพื่อนมาช่วยแชร์ค่าห้องนะคะเขาก็เลยไปชวนพี่กันกับเพื่อนพี่กันอีกคนหนึ่งที่ตอนแรกเราอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันอยู่ไกลนะคะ ก็คนนี้เขาอยู่ใกล้ๆติดกับบริษัทนะ ก็เลยโอเคก็จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็เลยไปอยู่ด้วยกัน3คนนะก็มี A แล้วก็มีพี่กันแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วส่วนแฟนเขาเนี่ยเขายังไม่ได้แต่งงานนะเขาก็เลยย้ายไปอยู่อีกอพาร์ตเมนต์นึงกับเพื่อนนะคะ ก็ อยู่กันมาได้หลายเดือนนะ 3-4 เดือนแล้วแฟนเขาก็ไปไปมาๆกันนะคะ เขาก็เลยตกลงว่าเขาจะแต่งงานกันนะคะ แต่ห้องพี่กันน่ะ ตอนหลังเนี่ยจะอยู่กันประมาณ6 คนนะ นอนเรียงกันเลยนะทุกคนนะนอนเหมือนปลาเลยนะเรียงแบบ ห้องก็ไม่ได้มีอะไรนะไม่มีแบบตู้ไม่มีเตียงไม่มีอะไรค่ะก็นอนกับพื้นนะเอาแบบที่นอนเอาอะไรเงี้ยมาปูนอนกันนะคะ แล้ว2คนเนี่ยเอกับบักปอบเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าญาติผู้ใหญ่เขาก็อยากให้แต่งงานกันเพราะว่าเขาเป็นคน จังหวัดเดียวกันก็คืออยู่ ที่หนองคายนะคะ ก็วันที่เขาแต่งงานพี่กันก็ไปนะเขาก็แต่งงานใหญ่โตนะคะ สมฐานะเขาแหละเพราะว่าเพื่อนพี่กันเนี่ยเขาก็เป็นลูกสาวเดียวไงแล้วพ่อแม่เขาก็เป็นคนมีตังค์นะคะ มีฐานะว่างั้นเถอะนะ เขาก็แต่งงานกันพอแต่งงานปุ๊บพวกพี่กันเนี่ยก็ย้ายออกนะคะแล้วก็ให้เพื่อนเขาอยู่กับแฟนเขา2คนพี่กันก็ย้ายไปอยู่ห้องแบบชั้นเดียวกันแหละว่าแต่คนละโซนนะคะก็ไปอยู่ด้วยกัน อยู่ได้ไม่นานหรอกประมาณเดือนกว่าๆนะบักปอบเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะแบบไม่ค่อยกลับบ้านไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่นะเพื่อนเขาก็เลยสงสัยนะเอเนี่ยเขาสงสัยเขาก็เลย ไปหานะคะ ไปสืบไปเสาะไปหานะคะก็เลยรู้ว่าเขาอะบักปอบเนี่ยมันไปมีผู้หญิงคนอื่นนะไปติดผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ไปอยู่แต่ห้องผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อนก็เลยมามองว่าเฮ้ยมันขี้เหร่มากเลยนะ ตัวก็ดำดำหน้าก็สิวเต็มหน้าเลย ทำไมแฟนเราถึงแบบไปหลงผู้หญิงคนนี้ไง เราก็เลยมาวิเคราะห์กัน แล้วก็มาคิดกันว่าเขาโดนของหรือเปล่านะคะ เพื่อนก็เลยไปหาหมอดูไปดูอะไรพวกเนี้ย เพื่อนก็เลยบอกว่าใช่ หมอดูบอกว่าสามีเขาเนี่ยโดนของนะคะ เพื่อนก็เลย ไม่รู้เขาไปยังไงของเขานะคะ เขาก็มีวันหนึ่งนะ เขาก็เลยมาบอกว่าให้พี่กันนะไปเป็นเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนก็ตั้ง 5-6 คนนะ กลับมาให้พี่กันนะพาไปเป็นเพื่อนนะคะพี่กันก็ไปกับเขานะ แต่ว่าจำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ว่าเขาไปชื่อวัดอะไรนะ รู้แต่ว่าอยู่ที่ปากน้ำนะคะ ไปแล้วไปตรงกลางคืนเลยนะ มืดตึ๊ดตือเลยนะคะ ก็นั่งรถแท็กซี่ไป พี่กันก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือวัดอะไรจำไม่ได้นะคะ ทางก็เข้าไปลึกเข้าไปเหมือนในป่า แล้วเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบศาลานะคะ ศาลาเหมือนแบบมันไม่ใช่วัดนะ มันเป็นเหมือนสำนักสงฆ์หรืออะไร แล้วคนก็มาเยอะนะ เหมือนเขาเข้าร่างทรงอะค่ะ พอเพื่อนไปหาเขาเนี่ย เขาก็ดูดวงให้นะ เขาก็ดูดวงให้ทุกคนทุกคนนะคะ แต่ว่าพี่กันไม่ได้ดูนะ พี่กันก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์นะคะ แล้วพอเพื่อนไปดูนะ เขาเลยบอกว่า เขาก็พูดเป็นเสียงเหมือนเสียงคนแบบเด็กๆอะ มึงไปทำแท้งมาใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็พูดจากสำเนียงแบบเสียงแบบ เล็กๆนะคะ เขาก็บอกเงี้ย ไปทำแท้งมาใช่ไหมเนี่ย ตอนเนี้ย มีปัญหากับสามีใช่ไหม สามีไปติดผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมอย่างเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าใช่ใช่ เพื่อนก็เลยบอกว่าจะมาทำเสน่ห์นะคะ แต่ว่านางคงคุยกันมาแล้วนะ คงโทรคุยหรือใครมีใครแนะนำแต่ว่าพี่กันไม่รู้เรื่องนะ เขาให้มาเป็นเพื่อนก็มาเป็นเพื่อนนะคะ เขาก็เลยแบบว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็เตรียมของผู้ชายมานะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่า ผมหรือเล็บหรือของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เตรียมมาแล้วก็เตรียมของเขาด้วยนะ แล้วเขาก็พากันนะคะไปทำพิธีเข้าไปในป่านะคะ พี่กันก็นั่งรออยู่บนศาลานะ บนบ้านเขาอะ แล้วคนก็อยู่เต็มนะ เต็มแบบมันเป็นแบบห้องโล่งๆนะ เป็นเหมือนศาลานะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่วัดนะนั่นแหละ ก็มีเขาก็พาเพื่อนพี่กันเนี่ยไปนะ เราไปทำพิธีอยู่ในป่านะคะ เพื่อนพี่กันก็ไปกับเขานะ พี่กันก็นั่งรออยู่ แล้วเขาก็กลับมานะคะ แล้วเพื่อนก็เลยบอกพอนั่งรถกลับมาที่บ้านเนี่ย แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่าคนที่เขาทำเสน่ห์เนี่ย เขาก็สั่งให้เอาตัวเนี้ย เอาสิ่งของชิ้นเนี้ยนะ ก็เป็นเหมือนตุ๊กตานะคะ หันหน้าเข้าหากันแล้วก็กอดกันนะคะ แล้วเขาก็มีสายสิญจน์อะไรก็ไม่รู้พันมานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เขาก็บอกเนี่ยเขาให้เอาเนี่ยมาใส่ไว้ในที่นอนนะคะ แล้วสามีอ่ะภายใน3วันนะสามีจะกลับมานะคะ แล้วก็พอครบ3วันนะสามีเขากลับมาจริงๆนะคะทุกคนนะ แล้ววันนั้นก็เป็นวันเงินออก พี่กันก็เลยแซวกันนะว่าเฮ้ยมันมาเพราะว่ามันจะมาเอาเงินเดือนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็แซวกันนะคะแต่เขากลับมาจริงๆค่ะแต่กลับมาก็อยู่ได้ไม่นานนะอยู่ได้ไม่นานค่ะ แล้วเขาก็กลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีกนะแล้วเพื่อนเขาก็เลยไปหาคนที่ทำเนี่ยเพื่อนคนที่ทำเขาก็เลยบอกว่า สู้เขาไม่ได้หรอกเพราะว่าของทางนู้นนะเขาแรงกว่านะคะ ก็รู้กันเนาะว่าของเขมรนะเขาแรงค่ะเขาบอกว่าของทางนู้นเขาแรงต้องให้ทางนู้นเขาแก้ก่อนนะต้องไปแก้ทางนู้นก่อนถ้าเขาไม่ถอนออกอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้นะเขาก็อาจจะแบบว่าทำอาจจะมาได้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่เขาจะไม่มาอยู่กับเราเป็นประจำไงคะ แล้วสุดท้ายก็เลยต้อง เลิกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมี EP 2นะคะ นะว่าเพื่อนเนี่ยพอเลิกกับสามีนะคะแล้วก็ท้องนะคะเดี๋ยวนั้นพี่กันจะไปเล่า EP 2นะมาคอยติดตามกันตอนต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ